อย่าปล่อยให้ร่างกายขาดวิตามินและเกลือแร่ เพราะนั่นคือสาเหตุที่ทำให้ร่างกายคุณดูไม่มีชีวิตชีวา SC ด้วยคุณค่าทางอาหารที่เหนือกว่าวิตามินซีทั่วไป ซึ่งประกอบไปด้วยสารสกัดจากส้มเปรี้ยว ช่วยต่อต้านอนุมูลอิสระ ช่วยสร้างภูมิคุ้มกันจากโรคไข้หวัด ช่วยในการขับถ่าย ทับทิมช่วยจัดการระดับคอเลสเตอรอลและปรับความดันโลหิตให้เป็นปกติ อะเซโรลาเชอรี่ ช่วยให้ผิวพรรณดูอ่อนเยาว์เต่งตึง ป้องกันผิวจากรังสี UV องุ่นช่วยปกป้องเซลล์ในดวงตา ลดความเสี่ยงของโรคดวงตาเรื้อรัง ทานวิตามินซีทุกวันเพื่อสุขภาพที่ดีทุกวัน